สวัสดีค่ะ พบกับห้องสมุดประชาชนอำเภอกระสังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำความเข้าใจนะคะ ว่าทำไมเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ ถึงช่วยลดอาการหูอื้อได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งต่อๆไป และที่สำคัญนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ห้องสมุดประชาชนของเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับอาการหูอื้อนะคะ ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนะคะของความดันอากาศแบบกระทันหันค่ะ ตามปกติแล้วนะคะ ร่างกายของเราจะมีท่อยูสเตเชียนนะคะ ที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างหูชั้นกลางกับโพรงหลังจมูกค่ะ เมื่อปรับความดันของหูชั้นกลางให้เท่ากับบรรยากาศภายนอกแล้วนะคะ เมื่อความดันอากาศปรับฉับพลันหรือท่อยูสเตเชียนนะคะ ปรับตามไม่ทันเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการหูอื้อได้ ทางแก้จึงต้องช่วยเปิดท่อยูสเตเชียนนะคะ ซึ่งการเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ ในวิธียอดนิยม เพราะการเคี้ยวหมากฝรั่งจะกระตุ้นการผลิตน้ำลายค่ะ เมื่อเรากลืนน้ำลายขณะที่กลืนนะคะ ท่อยูสเตเชียนเนี่ยจะจะเปิดออกจึงคลายอาการหูอื้อได้ค่ะ เมื่อเข้าใจหลักการแบบนี้แล้วนะคะ ครั้งหน้าเวลาที่เรามีอาการหูอื้อนะคะ ให้เตรียมหมากฝรั่ง หรือหากเตรียมหมากฝรั่งไม่ทันนะคะ สามารถเคี้ยวแบบหลอกๆได้ค่ะ แล้วทำเป็นกลืนน้ำลายก็จะช่วยคลายหูอื้อได้เช่นกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณที่มาค่ะ ดับเบิลยู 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 กินอยู่เป็น ดอท คอม นะคะ ที่ให้ความรู้และสาระดีๆกับเราในวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ